สืบเนื่องมาจากคลิปจากพี่ของพี่รวมเมื่อกี้นะคะ ตอนแรก ถึงถึงคิด เรามีพอมีเวลานะคะช่วงที่ช่วงที่ หยุดค่ายนี่ค่ะเราก็มีเวลาที่จะลงสวนก็เลยเอ๊ะสวนมันรกจะทำยังไงก็ พี่เราบอกว่ากลิ้งหญ้าดีกว่าก็เข้าไปกลิ้งกัน พอไปกลิ้งทีนี้เอ้ยพี่ก็มีความคิดบอกว่าเอ้ยพี่รวมถ้างั้นเราถ่ายคลิปกันดีไหมพี่รวมว่าได้ได้ได้แล้วกว่าจะได้นะคะพี่นิดหน่อย <laughs> สองวันค่ะ ก็ถอดใจเหมือนกันนะคะตอนแรกถ่ายแล้วถ่ายอีก แล้วก็มานั่งดูกันมันก็ไม่ได้นะคะพูดไม่รู้เรื่องพูดติดติดขัดขัดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกพี่รวมเอ้ยไม่เอาแล้วพี่รวมไม่ไม่ถ่ายดีกว่า <laughs> เสียเวลาแทนที่เราจะเหยียบหญ้าใช่ไหมคะ พี่รวมบอกว่า เออ ก็ลองดูใหม่เออก็พี่ก็เลยเปลี่ยนความคิดค่ะเปลี่ยนความคิดจากที่ว่าเออไม่เอาแล้วค่ะไม่ทำละ ก็เปลี่ยนความคิดว่าเออใช่ เรา เรายังทำไม่เต็มที่เลยนี่นา เรายังไม่ได้ลองเราไม่ได้ยังไม่ทำไม่เต็มที่เลย ก็ เปลี่ยนความคิดค่ะพอเปลี่ยนความคิดทีนี้เอ่อ อ่ะก็เรียกอะไรอ่ะความฮึกเหิม <laughs> ความฮึกเหิมในใจมันก็เกิดขึ้นค่ะเกิดขึ้นบอกอ๋อได้ได้พี่รวมถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะวันวันวันนี้หยุดก่อนเพราะมันมืดแล้วค่ะวันนี้หยุดก่อนก็เลยเอ่อ พอกลางคืนนะคะพอมีเวลาจบอปริหารแล้วก็ก่อนนอนนะคะก็เลยเขียนเลยค่ะเขียนว่าเออเราจะพูดไปในทางไหนให้มันกระชับที่สุดได้เนื้อได้เนื้อหาที่สุดนะคะก็เลยทำการบ้าน <laughs> ทำเขียนคล้ายๆเขียนเป็นเป็นสคริปต์เป็นอะไรนั่นค่ะก็มา
อืม ค่ะ
ท่องท่องก็เออ แต่กว่าจะได้ขณะที่เขียนแล้วนะคะ ก็ท่องมาแล้วก็กว่าจะได้ก็หลายรอบนะคะเออ พี่รวมก็กลิ้งไปกลิ้งมากว่าจะได้คลิปนี้ออกมานะคะ ก็ที่ก็ราบไปครึ่งสวนนะคะพี่นิดหน่อย <laughs> ก็เออพอพอถ่ายแล้วเออตอนแรกอะถ่ายเอ่อย้อนอีกนิดนึงวันแรกอะถ่ายเสร็จก็ส่งไปให้น้องดูก็คือส่งคุณลูกชุนนี่แหละค่ะส่งไปว่าเออดูให้พี่หน่อยเป็นยังไงแล้วก็ น้องก็ตอบมาว่าเออมันก็ใช้ได้แต่ว่ามันสั้นไป แล้วพี่ก็น่าจะบอกว่าเออมันเป็นมายังไงอะไรอย่างเงี้ยที่ไหนยังไงเนี่ยตอนแรกก็มันสั้นๆก็เลยโอ้มาทำใหม่นะคะมาทำใหม่ อ่ากว่าจะได้ก็โอ้ย เหงื่อตกเหมือนกันนะคะพี่นิดหน่อย
อืม
ไอ เอ่อ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ คัดแล้วคัดอีกนะคะ เอ่อ
ค่ะ
เยอะมาก หลายรอบมาก แต่ในที่สุดพอเราตั้งใจว่าโอเค เราทำเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบนี่ เราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ
ค่ะ
เราแค่เราได้ทำอ่ะ เราก็เป็นความดีของเราแล้ว อ่า เป็นความดีของเราแล้ว
ใช่
ส่วน ส่วนที่จะสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์หรือว่ายังไงก็เป็นวิบากของพี่น้องที่ได้ชมด้วย
<chuckles>
<laughs> ตัวเองก็ได้ ได้ใช้วิบากด้วย ได้ ได้ล้างความกลัวนะคะ
ค่ะ
กล้าที่จะทำ ที่จะถ่ายคลิป และอีกอย่างหนึ่งก็เป็นการถ่าย การ การถ่ายคลิปเนี้ย เป็นครั้งแรกในชีวิตด้วยเหมือนกันนะคะ พี่นิดหน่อย
อือฮึ
ก็เลย
ค่ะ
โอเค ก็ทำกันไป ปรับกันไป พี่รวมก็กลิ้งแล้วกลิ้งอีก กลิ้งแล้วก็กลิ้งอีก
<chuckles>
เกือบครึ่งสวน เกือบครึ่งสวน ในที่สุดเราก็ได้มาตามที่เห็นนั่นแหละค่ะ อ่า ตอนนี้ค่ะ จะมาเห็นว่า เออ การที่เราเปลี่ยนความคิดนะคะ ชีวิตของเราก็เปลี่ยน เปลี่ยนแทนที่เราจะไม่ได้ทำความดี ไม่ได้ทำสิ่งที่ดี เราก็สามารถที่จะทำได้ ถึงแม้ว่าจะไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรนะคะ
คือคนใจบริสุทธิ์